โอ้ยบ่ได้ลงดอก เอาซ้ำนี่ละ
เอาอีกแล้วเว้ย เอาอีกอ่ะ
อ้าว
โอ้ เอาอีกอ่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ ว้าวุ่นเลยทีเดียว
เราก็หมานซะด้วยดิ
แล้วก็ว้าวุ่นเลย
ทีนี้ก็ อืมทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลย ขึ้นมาดิ โอ้ยโอ้ย โอ้ยมือเศร้ามาเลยว่ายาม
เราก็ว้าวุ่นเลยทีเดียว
เราก็ว้าวุ่นเลยทีเดียวก็หมานซะด้วยดิ มีแต้มครับมีแต้มแต้มสองครับแต้มสอง เบิ้งครับที่มีใส่ปะ ไกลเลย เตรียมครับเตรียมตักเตรียมตักครับเตรียมตัก ตัก อาจจะมีใส่ครับ โอ้โหไปแล้ว เออจ้า โอ้ เห็นตัวครับเห็นตัว ยังแห้งดีอยู่ครับ โอ้บะใหญ่ปานใดแต่แห้งดีแห้งครับ กำลังฟิต โอ้โอ้
อืม
เงียงเกาะ
มามา
หมานครับหมาน
มันครับมัน
ปลดเบ็ดก่อน อืม หมานครับ
อืม แต้มครับสองแต้ม
สองแต้มครับโอเคครับ ลุ่มต่อไป โอเคครับไอ้สองแต้มครับนี่แรกนี้ครับ ใส่กำลังงามเลยครับ ใส่กำลังงามเลยครับ โอเคครับ เอาไปดี เดินทางกลับบ้านครับ ไปหลุ่นอีกไม้หนึ่ง สองไม้ครับอยู่บ้านครับ บรรยากาศแม่น้ำมูลยามค่ำครับ เจียนวุฒิคนขับเรือครับ โอเคครับ เอาครับหอท่าแล้วครับสองแต้มเฮาครับคำนี้ครับ รอบแรกครับ นี่ครับ มาดูครับเชฟจอนกับทีมงานเชฟบ้านป่า โอเคครับไปที่เขาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม subscribe ให้ด้วยนะครับเด้อช่อง YouTube ก็ได้ โอเคครับไปเถอะเจอกัน อี พี หน้าครับ มา นี่ครับเชือกเปียกเอ้าที่ไปเก็บมาครับกับเบ็ดใหญ่ ปิดฤดูกาล ครับนี่ น้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ เกี่ยวเขาแล้วนะครับ ช่วงเขา เหลืองพุ่นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ เขื่อนน้ำครับกับน้ำมูลที่ลดลงย่ำเลยครับเราก็สิได้กลับมาลงมูลอีกครั้งครับ นี่ปลากับบอนอยู่ครับเนี่ย เป็นตะไซอยู่นะครับนี่ บ่แน่เชฟจอนก็สิลองๆมาเสี่ยงเบิ่งครับ นี่ เอาโอเคครับ เก็บของเรียบร้อยก็สิ ขึ้นเมื่อครับ รอดูสถานการณ์น้ำต่อไปครับ น้ำมูลบ้านเชฟจอน แล้วก็ เอฟ ซี ถามว่าใส่เหยื่อหยังก็เชฟจอนก็ ที่ปลาติดเบ็ด แล้วก็ใส่เหยื่อบักกะเบาครับ โอเคครับ ก็ผู้ใดที่เขาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากติดตามไว้นะครับเด้อ เชฟจอนก็จะพา ลงมูลหาใส่หม้องใส่เบ็ด หากุ้งแม่น้ำมูลครับ ถึงฤดูกาลมันครับแต่ช่วงนี้น้ำมัน ขึ้นแห้งไหลแห้งครับก็ ปิดฤดูกาลนะครับ ก็เอาไว้น้ำลงแล้วครับ ค่อยสิได้ลงมูลหาถ่ายคลิป อย่างเต็มที่ครับ รับรองว่า บ่ผิดหวังครับติดตาม เพจ เชฟบ้านป่าและช่อง YouTube ไว้นะครับกด Subscribe ช่อง YouTube ครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ ก็จะมีคลิปหากินน้ำมูลนี่แหละครับเฮ็ดกับข้าวแหน่ครับ ไปครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ